แตนแตนแตนแต่ระระระแรน กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเอง สวัสดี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  เพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook คุณจันดีวันนี้จะมาเกี่ยวข้าวก็เลยมา อยู่ในร่มก่อน โอ้ แมน ท่านผู้ชมรู้จักไหมอันนี้คือ ลูกอะไร คนสุรินทร์ ซาคเมรกี่ฮาวตาเดิมจึงกู้ <laughs> ต้น ต้นขาวัว ภาษาไทยจริงๆต้น ชงโคหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้นี่ไง นี่ <laughs> เอาไปทำอะไร เอาไปต้มก็ได้ นี่เก็บเลยไอ้ไอ้ลูกอ่อนๆมันนี่ ต้มใส่เนื้อหอมอร่อยนะเนี่ยใบมันยอดมัน นี่ นะฮะ มันหอมอร่อยแบบ เสราะกราวเลยบ้านนอก ของเรา นี่ เดี๋ยวเอาไปต้มใส่เนื้อ หอม อร่อย นะ เยอะเลยเนี่ย มันเป็นต้นโบราณนะนี่อย่าไป ทำลายทิ้งนะ ของใครของ ของนาตากวลล่ะตากวลอยู่บ้านไหนไม่บอก <laughs> เออตากวลอยู่บ้าน ทับดัดซีกันนู่นนาของเราอยู่นู่น <laughs> ตากวลคนขยัน เอาแค่นี้ พอละมั้งเอาไว้ต้ม นี่ ไปต้มเนื้อหอมอร่อยแบบ เสราะกราวเลยขอบคุณที่ติดตามนะ ต้นขาวัวเดิมเจืองกู้แตนแตนแตน แต่ระระระแรน